กรุ๊ปหรือภาษาไทย เขาใช้คำว่ากรุ๊ป หรือถ้าตำราเล่มเกี่ยวกับภาษาไทยก็ใช้คำว่ากลุ่ม อันนี้กรุ๊ปในทางวิชาคณิตศาสตร์ ในวิชา math มันคืออะไร ซึ่งในวิชา abstract algebra หรือพีชคณิตนามธรรมเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องคำที่เราจะต้องเจอประจำก็คือคำว่า group ring แล้วก็ field อะไรประมาณนี้ ซึ่งพวกนี้เราจะเจอประจำแต่วันนี้เราไม่ต้องสนใจเรื่อง ring กับ field เราสนใจแค่เรื่อง group พอ ซึ่ง เอ่อ group เนี่ยเราต้องมาทบทวนความจำเรื่องของสิ่งที่เกี่ยวข้องก่อนก็คือเรื่องของ binary operation ซึ่ง binary operation เนี่ยมันก็คือ มันก็คือ <coughs> อย่างเช่น อย่างเช่น อ่า สองบวกสามเท่ากับห้า การบวกอย่างเงี้ยก็เรียกว่าเป็น binary operation ซึ่ง binary operation เนี่ย เราใช้เป็น star แบบนี้ โดยถ้า binary operation เนี่ย อันนี้ A B C เนี่ยเป็นสมาชิกของของเซต เราจะสามารถเขียน เราจะสามารถเขียนได้เป็นอย่างเช่น A B C แบบนี้ ถ้าเราย้ายวงเล็บแล้ว แล้วก็อันนี้เป็น B แล้วก็มา binary operation กับ C แล้วถ้าเราสามารถย้ายวงเล็บแบบนี้ได้เนี่ย เราเรียกว่า binary operation เนี้ยมีคุณสมบัติที่เรียกว่า associative แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเขียนว่า A binary operation กับ B เนี่ย แล้วเราสามารถสลับที่เป็น B A แบบนี้แล้วมันเท่ากันได้เนี่ย อันนี้เรียกว่า commute ก็อย่างเช่น การบวกกันเนี่ยก็เป็น binary operation ซึ่งมีคุณสมบัติ commutative หรือการคูณกันอย่างเงี้ยก็เป็น binary operation ที่มีคุณสมบัติ commutative เหมือนกันในเซตที่เป็น Z Q R หรือ C อะไรอย่างนี้เป็นต้น โอเค ทีนี้เรามาเข้าใจเรา เราจะนิยามกรุ๊ปเนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่อง binary operation ก่อน ตอนนี้เราเข้าใจเรื่อง binary operation แล้ว ต่อมา กรุ๊ปเนี่ย จะต้องคือสิ่งที่เรียกว่าจะต้องมีองค์ประกอบ หนึ่งคู่ คือมีเซต ซึ่งไม่ใช่เซตว่าง กับ binary operation กรุ๊ปเนี่ยจะต้องต้องมีองค์ประกอบ หนึ่งคู่ก็คือมีเซตที่ไม่ใช่เซตว่างกับ binary operation ก็คือเป็น order pair เราเขียนแบบ formal ก็คือว่าเป็น order pair ที่ G แล้วก็ star star ก็คือ binary operation โดยที่ G เนี่ย is a set แล้วก็ star เนี่ยก็คือ binary operation บน G โดยที่ โดยที่มันจะต้อง อ่า satisfy กับเงื่อนไขเหล่านี้ satisfying กับเงื่อนไขเหล่านี้ก็คือว่า ข้อหนึ่ง เนี่ย A star B star C เท่ากับ A star B star C for all A B C เป็นสมาชิกของ G ซึ่งเราเรียกว่า เราเรียกอันนี้ว่า associative ซึ่งเงื่อนไขแรกเนี่ยก็คือว่าถ้า เราย้ายวงเล็บจาก A มา star B ก่อนแล้วถึงไป star กับ C เนี่ยมันเท่ากับ B star C ก่อนแล้วมาค่อยมา star A เนี่ยมันเท่ากันเนี่ยเราเรียกว่ามันมีคุณสมบัติเรียกว่า associative แล้วก็อันที่สอง มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า element ที่ E คือสมาชิกของ E เนี่ยใน G ใน set G เนี่ย ซึ่งเรียกว่า identity of G ก็คือ เรียกว่า identity of G ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของ G เนี่ย โดยที่เอกลักษณ์เนี่ยก็หมายถึงว่าถ้า A เป็นสมาชิกเป็น subset ของ G เนี่ย A star E เท่ากับ E star A แล้วก็มันเท่ากับ A ก็อย่างเช่นเอกลักษณ์การคูณก็คือหนึ่งอย่างเช่นให้ A เนี่ยเป็นห้า A คูณห้าคูณกับหนึ่งนะก็ได้ก็ได้หนึ่งเท่ากับหนึ่งคูณกับห้าซึ่งก็ได้เท่ากับห้านั้นอันนี้เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์โอเคหรือ identity แล้วก็อันที่สามก็คือว่า for each สำหรับแต่ละ A ที่เป็นสมาชิกของ G เนี่ย there is an element A แล้วก็อันนี้ ซึ่งเราเรียกว่า inverse ซึ่งคุณสมบัติก็มันก็คือ A star แล้วก็ A inverse เนี่ย มันจะเท่ากับ A แล้วก็แล้วก็ star A แล้วมันจะได้เท่ากับ E อันนี้ก็เป็นเรื่องของ inverse โอเค แล้วก็อันที่สองเนี่ย อันนี้เราจะยินบ่อยๆ ถ้ากลุ่มกลุ่มหรือเราเราเรียกว่า เราเรียกว่า G แล้วกัน เราสับ G หรือ G star อย่างเงี้ย หรือเราเขียนย่อๆว่า G เฉยๆเนี่ยก็คือกลุ่มเนี่ย ที่มันมีคุณสมบัติที่ A มีคุณสมบัติ A A star B แล้วมันเท่ากับ B star A เนี่ย for all โดยที่ A B เนี่ยเป็นสมาชิกของ G เนี่ย เราเรียกมันว่า Abelian group มันจะเหมือน มันจะ G R O U P เหมือนงง แต่จริงๆแล้ว Abelian group เนี่ยก็คือกลุ่มที่มีคุณสมบัติที่เรียกว่า commutative นั่นเองก็คือคุณสมบัติอันนี้ ก็คือ กลุ่ม ที่มี สมบัติ commutative นั่นเอง ซึ่งเราก็อย่ากลัวเวลาเราได้ยินคำว่า Abelian group มันก็คือกลุ่มที่มีคุณสมบัติ commutative ก็คือว่า A star B เท่ากับ B star A อันนี้ก็เรียกว่า Abelian group แล้ว โอเค ทีนี้ จำนวนสมาชิกในกลุ่ม G เนี่ยเราเรียกว่าขนาดหรือ order จำนวนสมาชิก ในกลุ่ม G เราเรียกว่าขนาด หรือภาษาอังกฤษก็คือ order ซึ่ง ถ้ามีสมาชิก n ตัวเนี่ยเราเรียกว่า finite group แต่ว่าถ้า เป็นเซตอนันต์เนี่ยเราเรียกว่า infinite group infinite group โอเค แล้วก็ตัวอย่าง ตัวอย่างกรุ๊ปก็อย่างเช่น Z Q R เป็น กรุ๊ป ภาย ใต้ การบวก โดยที่ โดย e เท่ากับศูนย์ และ a ลบหนึ่งเท่ากับลบ a for all a โอเค ก็ก็คือว่าพวก เซตของ Z Q R เนี่ยเป็นกรุ๊ปภายใต้การบวก เพราะว่าโดยที่ e เท่ากับศูนย์เนี่ยก็คือว่าในเงื่อนไขก็คือ identity เนี่ยเท่ากับศูนย์ฉะนั้น เช่น เช่นจำนวน z เนี่ยเช่นเช่น ห้าเนี่ยเป็นสมาชิกของ z นั้นห้าบวกศูนย์เนี่ยก็ยังได้ห้าอยู่นั้นก็มี identity ก็คือ identity ก็คือศูนย์ แล้วก็ ถ้า inverse a ลบหนึ่งเนี่ยเท่ากับลบ a นั้น inverse ของห้าก็คือลบห้า มันก็ตรงตามเงื่อนไข ข้อ นี้ โอเค อย่างเช่นกรุ๊ปที่เรา รู้จักกันบ่อยๆก็อย่างเช่น กรุ๊ปของจำนวนเต็มภายใต้การบวก ซึ่งเราสามารถเขียนได้เป็นก็คือจำนวนเต็มก็คือ z แล้วก็ภายใต้การบวกก็เป็นอย่างนี้ โอเค ซึ่ง จะพบว่ามันเป็นมันมีสมาชิกเนี่ย เป็นอนันต์ ฉะนั้นมันเป็น infinite group โอเค ซึ่งอย่างที่บอกกันว่าบางทีกรุ๊ปเราจะเขียนเป็นแบบนี้ หรือบางทีเราจะเขียนย่อๆแค่อันนี้เราก็เข้าใจแล้วว่ามันว่ามันคือกรุ๊ป โอเค และเรื่องของกรุ๊ป ก็มีแค่นี้เอง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องพื้นฐานของกรุ๊ปในวิชา math ครับก็ประมาณนี้